จิตวิญญาณแห่งต้นไม้โลก เป็นผู้ให้กำเนิดกระรอกน้อยนามว่าอาญาหลังจากที่สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ อาญาก็ได้พานพบกับเอเลนดอร์ และคิกซี่ในป่าใหญ่ รวมถึงการเปิดโลกแห่งเสียงเพลงเป็นครั้งแรกของเธอ เธอมักจะนอนฟังเอเลนดอร์เล่นดนตรีให้ฟัง อย่างสบายอกสบายใจบนไหล่ของเขา หรือให้คิกซี่สอนร้องเพลงให้ จากนั้นไม่นาน อาญาก็ได้กลายเป็นนักร้อง และเปิดคอนเสิร์ตในป่าเออร์บอนแห่งนี้ หลังจากเปิดตัวได้ไม่นาน อาญาก็ได้กลายเป็นไอดอลตัวน้อยแห่งอัฟตา เธอเชื่อว่าการร้องเพลงจะนำพาความสุขมาให้คนอื่นได้ และเธอไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังทั้งหมด คิกซี่คอยบังคับเอลฟ์ในป่า ให้ไปร่วมคอนเสิร์ต และห้ามพูดจาอะไรแย่ๆ ทั้งนั้น หลังจากนั้นไม่นานเอเลนดอร์ก็ได้เลือกที่จะออกจากป่า Shadow Forest เพื่อที่จะไปชดใช้บาปของเขา ก่อนออกเดินทาง เอเลนดอร์ได้บอกกับอาญาว่า ครั้งหน้าที่เจอกัน เธอต้องกลายเป็นไอดอลอันดับหนึ่งของอาธานอร์ให้ได้นะ จากนั้นมาอาญาก็เริ่มฝึกฝนเป็นอย่างหนัก เพื่อบรรลุไปจนถึงสุดยอดของไอดอลคนแรกของโลก อาญาได้รู้จักเพื่อนมากมายจากเสียงเพลงของเขา ไม่ว่าจะเป็นเอลฟ์ ออร์ค มนุษย์นอกป่า หรือแม้แต่กระทั่งมังกร การสื่อสารระหว่างเพื่อนทำให้อาญาตระหนักได้ว่า โลกนี้ยังมีสิ่งที่เธอไม่รู้จักอีกมากมาย แต่เธอคิดว่าการร้องเพลงของเธอจะช่วยรักษาคนที่ไม่มีความสุขในโลกนี้ได้ เพื่อให้ผู้คนมีความสุขมากขึ้น ไอดอลตัวน้อยคนนี้จึงพยายามมากขึ้นกว่าเดิม อาญายังจำข้อตกลงกับเอเลนดอร์ได้เสมอ เธอเชื่อว่าวันหนึ่งเธอจะออกเดินทางจาก Shadow Forest และเปิดการแสดงทั่วทวีปเพื่อให้ทุกคนได้ยินเสียงร้องเพลงของเธอ และเมื่อการแสดงจบลง เธอจะได้กลับไปเล่นกับคริกซี่ และนอนฟังเอเลนดอร์เล่นดนตรีบนไหล่ของเขาอีกครั้ง โอเคครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับ กับชีวประวัติของอาญาเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และตัวต่อไปจะเป็นอะไร เดี๋ยวไปรอรับฟังกันเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ